โอ้โหวายลงแบบนี้สวย <laughs> โอ้1,060 บาทอ่ะโอ้โหรัวอีกคูณ10ถึงไม่ถึงโอ้โหได้วายแถว3ขอให้มันไหลต่อไหลต่อจะสวย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยนะจ๊ะวันนี้เจ๊สวยก็พาเพื่อนๆมาเล่นเกมมาจองเว2นะ ทุนที่มีมาก็คือ 7,253 บาท bet ที่50นะจ๊ะวันนี้เราหวังว่า bet เยอะมันจะแตกเยอะนะจ๊ะ ให้มันแบบเล่นกันแบบว่ารู้แล้วรู้รอดไปเลยแล้วการเล่นแบบนี้นะ บอกไว้ก่อนเตือนไว้ก่อนเลยว่าใครที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ ดูเพลินๆได้แต่อย่านะเล่นเสียแล้วก็อย่ามาว่ากันนะ ทุกอย่างมีความเสี่ยงนะจ๊ะอันนี้มันก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งด้วยเด้อ ดูสิโอ้ลุ้นเก็บได้มา200แล้วเผลอแป๊บๆได้มาแล้วเวลาได้ก็ได้เร็วจ้ะอุ้ย โอ้โหแถว3นะไม้อักษรแดงไม่ลง
五条
ชุบ อะไรอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อู้วงกลมวงกลม ครึ่งหนึ่งไปเลยนะจ๊ะเมื่อกี้ได้ทุกแถวยาวๆเลยจ้ะ5แถวเมื่อสักครู่70 บาทเมื่อกี้นะกรุบกรุบ ไหลวายลงขอให้ไหลเอาไหลไปจ้า เอ้ย ไม่รู้จะหมู่หรือจ่านะวันนี้ แต่ขอรุนว่าให้มันได้เอาวายแถว3มาไหล ไหลต่อสวยขอให้ไหลต่อ เอ้ยคูณ5แล้ว335 บาท เมื่อใดที่มีกำไรเราอุ่นใจไว้ก่อนแต่เมื่อไรที่มันเข้าทุนเราก็ใจแป้วๆ <laughs> สูตรสแกนสล็อตที่เจ๊สวยใช้ยังมีแจกนะจ๊ะถ้าใครอยากได้ก็ยังขอกันได้อยู่นะ กติกาการขอลุ้นก่อนขอลุ้นก่อน ขอ scatter อีกตัว scatter อีกตัว เอ้ยไม่มาไม่มาอารมณ์เสีย โอ้โหอยู่บนหัวนู้นนะ อ่ะสูตรสแกนสล็อตนะจ๊ะยังขอกันได้กติกาการขอก็คือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะจ๊ะแล้วก็แคปหน้าจอส่งมาที่ไลน์นะไลน์จะปักคอมเมนต์ไว้ให้ข้างล่างนะ ขอฟรีนะจ๊ะการขอสูตรสแกน ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะแต่ก็มีกติกาค่อยไปถามเอาละกันว่ากติกาคืออะไรแล้วใครที่สนใจจะเล่นเว็บไซต์เดียวกับเจ๊สวยนะจ๊ะทำได้จะบอกให้ว่าเล่นเว็บไหนนะ เอ้ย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  ไม่มาอีกละโอ้ยอารมณ์เสียโถนึกว่าจะมาให้ลุ้นรอบที่2แล้วนะจ๊ะ เฮ้ยเริ่มเข้าเนื้อนะเริ่มเข้าเนื้อใจคอบอกค่อยดี ขอบอกว่าแตกโบโบแล้วชอเลยหรือว่าเข้าฟรีเกมสักรอบพอเลยเอาเข้าไหมล่ะเข้าไหมล่ะเอามาแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำเข้ามาแล้วโอ้โห รอบ3ตัวนะจ๊ะโอ้ลุ้นเลยถ้าฟรีเกมปังพอจ้ะอย่างที่บอกว่าเบ็ดเยอะเวลามันแจกมันโอ้โหสนั่นหวั่นไหวเด้อ มา10รอบหมุนของเรานะ ขีด2มาเลยตัวน้อยๆก็แจกมาก่อนเลยนะจ๊ะเอาเฮ้ย410 บาทได้อักษรจีนสีเขียว ขอดอกแบบเด็ดๆหน่อยจ้ะแม่ ไหลวงกลม โอ้โหวายลงแบบนี้สวย โอ้1,060 บาทอ่ะโอ้โหรัวอีกคูณ10ถึงไม่ถึงโอ้โหได้วายแถว3ขอให้มันไหลต่อไหลต่อจะสวยงามมากแม่โอ้รางวัลก้อนโตเข้าเลยจ้า เท่าไหร่เท่าไหร่1,530 บาทได้กำไรมาแล้วโอ้โห เอามา4รอบที่เหลือ มีปากค้างเล็กน้อยเพราะรุ้น เอ้ยไหลต่อชุบโอ้โหเต็มๆสวยได้มาอีกพันแล้ว ไหลโอ้โหคูณ10โอ้ถึงแล้วคูณ10ขอ scatter อีกตัว scatter อีกตัว ไม่เข้าให้ถูกะลุ้นซ้อนฟรีนะเห็นไหม <laughs> ความอยากได้มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจ้ะ <laughs> โอ้แม่เจ้า 2,035 บาทรางวัลเมกะนะ โอ้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ฟรีเกม 4,075 บาท โอ้ยพอดีกว่า เพราะว่าทั้งหมดได้มาเท่าไหร่ ชุบดูสิ 11,338 บาท ก็ถือว่าเราได้มาเท่าไหร่วะ 5 โอ้ 3-4 พันแล้วเด้อพอดีกว่าเนาะค่อยไปเล่นใหม่ เพราะว่ากลัวมันดูดกลับ ถ้าไงเจ๊สวยก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ